ในตอนย่อยก่อนหน้าได้คุยให้ฟังว่าผมจะมาสรุปให้คุณผู้ฟังทราบถึงเหตุผลที่เราควรจะต้องยกระดับการสัมภาษณ์ของเราเนี่ย มาเป็นการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมนะครับ โดยประมวลจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ที่ได้จากการทำงานเป็นวิทยากรการทำงานเป็นที่ปรึกษารวมทั้งที่เคยเขียนหนังสือด้วยสองเล่มซึ่งพูดถึงไว้ในตั้งแต่ตอนย่อยก่อนแล้วนะครับประกอบกับหนังสือสองเล่มที่สำคัญอันนี้ครับชื่อว่า How to Choose the Right Person to the Right Job Every Time นะครับแล้วก็หนังสือที่ชื่อว่า High Impact Interview Question นะครับซึ่ง เป็นหนังสือที่รวบรวมข้อคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมจากผู้เชี่ยวชาญด้านการสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกบุคลากรเข้าร่วมงาน ที่มีบทบาทเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรหลายๆแห่งนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่ง ผมก็ประมวลออกมาแล้วล่ะได้สักสิบเรื่องอ่ะเดี๋ยวเราลงมาดูแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องกันนะครับว่าทำไม เราจึงควรต้องยกระดับไปทำการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม อย่างไรก็ตามใน episode ย่อยเนี่ยก็จะไม่ ไม่ชวนไปคุยย้อนหลังนะครับว่าการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ยหรือเทคนิคการตั้งคำถามสัมภาษณ์แบบนี้มันมันทำยังไง พอได้เคยคุยให้ฟังในหลายตอนหลาย episode ก่อนหน้าแล้วนะครับแนะนำให้คุณผู้ฟังลองไป search ดูโดยใช้คำ search ใน Google เนี่ยนะครับหรือว่าใน YouTube เนี่ยที่ชื่อว่าการตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมนะครับเอาชื่อนามสกุลผมไปประกอบด้วยก็จะเจอทันทีเลยนะฮะเพราะคุยไว้ในหลายตอนย่อยเหมือนกันนะฮะอ่ะเรื่องแรกครับ ทำไมเราควรต้องใช้คำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม ก็เพราะมันไม่ยากกับการใช้งานครับ คือแม้มันจะมีขั้นตอนมันมีสิ่งที่ต้องทำมากมายสำหรับการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมแต่เอาเข้าจริงๆแล้วการออกแบบกระบวนการสัมภาษณ์การตั้งคำถามสัมภาษณ์หรือแม้แต่เกณฑ์การประเมินรวมทั้งตัวอย่างสัมภาษณ์เนี่ยหาได้ไม่ยากครับมีหนังสือที่แนะนำมากมายและจะฝึกจะทดลองปฏิบัติมันก็ไม่ได้ยากเกินไปเนื่องจากมันเป็นการตั้งคำถามสัมภาษณ์ที่ ให้ยกเอาสถานการณ์ในอดีตขึ้นมานะครับ ดังนั้นถ้าเรามีประสบการณ์กับการทำงานอยู่แล้วเพราะเราเป็นผู้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับเราก็พอจะนึกสถานการณ์ออกได้ว่าในทักษะหนึ่งๆเนี่ยมันจะต้องใช้ในสถานการณ์อะไรบ้างอย่างไรนะครับซึ่งมันไม่ยากเกินไปแต่มันต้องฝึกครับมันต้องเข้าใจว่าวิธีการมันทำอย่างไรนั่นเองนะ อันที่สองครับ การสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ยช่วยให้เราคัดเลือกคนได้แม่นยำมากขึ้นมีงานวิจัยจำนวนมากเลยครับที่พิสูจน์ให้เห็นว่าการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ยช่วยคาดการณ์ถึงศักยภาพและแนวโน้มความสำเร็จในการทำงานของผู้สมัครงานได้แม่นตรง มีความเที่ยงตรงมีความคงเส้นคงวามากกว่าวิธีการสัมภาษณ์แบบอื่นนะครับโดยเฉพาะในหนังสือที่ ชื่อว่า Competence at Work เนี่ยนะครับ คนที่แต่งเนี่ยคือ Lyle Spencer เนี่ยเขาบอกว่าการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมที่นิยมเรียกกันว่า behavioral event interview เนี่ยนะครับ ช่วยคาดการณ์ ว่าเราจะได้คนอย่างที่เราอยากได้เนี่ยประมาณ ห้าถึงหก คนใน สิบ คนเลยทีเดียวนะครับในขณะที่วิธีการสัมภาษณ์อย่างอื่นเนี่ยได้คนในจำนวนที่น้อยกว่านี้มากเลยนะครับ อันที่สามครับ การตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ยเป็นการตั้งคำถามสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างนะครับ มันเป็นเทคนิค วิธีการสัมภาษณ์ที่เราจะต้องใช้วิธีการประเมินผลสัมภาษณ์แบบที่มีโครงสร้างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเรา ประยุกต์มันไปใช้กับการสัมภาษณ์โดยมี competency เป็นไกด์นำเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเอาระดับของ competency มาใช้เป็นตัวกำหนดข้อคำถามสัมภาษณ์ได้นะครับ หรือเราไม่ได้ทำ competency เราก็สามารถที่จะกำหนด ตัวชี้วัดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามตำแหน่งงานนั้นๆขึ้นมา แล้วก็ใช้เป็นไกด์ในการตั้งคำถามสัมภาษณ์นะครับ พอตั้งคำถามสัมภาษณ์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีกรอบในการประเมิน หรือว่าเราก็เอาตัวชี้วัดพฤติกรรมนั่นแหละ มาเป็นกรอบในการประเมินว่าผู้สมัครงานตอบกลับมาตรงหรือสอดคล้องกับตัวชี้วัดพฤติกรรมที่เรากำหนดไว้หรือไม่ จากนั้นก็ให้คะแนนตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ ซึ่งก็จะดูคะแนนของผู้สมัครงานเนี่ยที่ตอบมาโดยเทียบเคียงเอาระหว่างคำตอบของเขากับเกณฑ์คำตอบที่เราต้องการ ตรงมากให้มากตรงน้อยให้น้อยเนี่ยลักษณะเนี้ยมันง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นโครงสร้างของการตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมจึงค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันที่สี่ครับ การตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ยนะครับมันอยู่บนข้อเท็จจริงนะครับ หมายความว่าเราต้องพยายามรวบรวม ข้อมูล ที่เป็นข้อเท็จจริงในสิ่งที่ผู้สมัครงานลงมือทำในอดีต จะไม่มีการนั่งนึกมานั่งเทียนกันหรือวาดวิมานในอากาศว่าเมื่อเจอสถานการณ์หนึ่งใดเขาจะเขาจะลงมือทำแบบนี้ เขามีแผนในใจที่จะทำแบบนี้เพราะมันคาดการณ์ไม่ได้ครับว่าตกลงถึงเวลาจริงๆแล้วเขาจะทำแบบที่เขาวาดวิมานมาจริงหรือเปล่านะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีเกณฑ์สำหรับการตัดสินใจคัดเลือกผู้สมัครงานที่ชัดเจนแล้วก็รัดกุมมากนะครับ และเมื่อเราใช้การตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราลดการใช้ดุลพินิจโดยเฉพาะความประทับใจแรกพบเมื่อพบกับผู้สมัครงานบางคนที่แหมดูแล้วดูดีมากเลย เกรดเฉลี่ยดีจัง สถาบันการศึกษาดีจัง ซึ่งอาจจะไม่ใช่คนที่เราต้องการก็ได้นะครับ ผมชอบแนวที่ Google เขาใช้ในการคัดเลือกผู้สมัครงานเช่นเดียวกันนะครับ เขาไม่ได้คัดเลือกผู้สมัครงานแบบที่เป็นเด็กเกรด A แต่ว่าทำงานกับใครไม่ได้ แต่เขาชอบที่จะเลือกคนที่เป็นเด็กเกรด B แต่ทำงานเป็นทีมกับคนอื่นๆ รู้จักรับฟัง มีความสามารถในการสื่อสารควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีมากกว่า ก็เช่นเดียวกันครับ เราต้องระมัดระวังในลักษณะต่างๆ แบบนี้ด้วยครับ คือถ้าเราดูว่าอุ้ยเกรดดี จบการศึกษาจากสถาบันที่ดีมีชื่อเสียงในประเทศ น่าจะเป็นคนทำงานเก่ง มันก็ค่ได้คำว่าแน่จะนะครับ มันก็ไม่แน่ จบจากสถาบันดังๆทำงานไม่เป็นก็มีให้เห็นเยอะแยะมากมายนะครับ เรื่องที่ห้าครับ การสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า จะช่วยให้เราประเมินผู้สมัครงานโดยมุ่งตรงหรือเน้นไปที่ทักษะหรือพฤติกรรมที่กำหนดไว้ในตำแหน่งงาน ยิ่งนำเอามาประกอบการประเมินนะครับ เช่นประเมินความรู้ประเมินคุณลักษณะที่เป็นบุคลิกภาพ ตามแบบประเมินทางจิตวิทยาด้วย ก็จะช่วยให้เราได้ผู้สมัครงานที่มีคุณสมบัติเหมาะตรงกับที่เราต้องการมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับนะครับ อันนั้นน่ะเขาเรียกว่า assessment center หรือใช้วิธีการเทคนิค การคัดเลือกผู้สมัครงานหลายอย่างมาใช้ ประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ ประกอบกับการประเมินทางจิตวิทยาประกอบกับแบบทดสอบความรู้ประกอบกับการตรวจเช็คประวัติผู้สมัครงานนะครับ อันนี้ทวนให้ฟังสั้นๆครับเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่เป็น Recruiter หรือ เอช อาร์ เนี่ยเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ดีอยู่แล้วนะครับ ข้อที่หกครับ เมื่อใช้การสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ยก็ไม่ต้องเล่นเกมจิตวิทยากับผู้สมัครงานนะครับ เพราะการสัมภาษณ์โดยทั่วไปหรือการสัมภาษณ์แบบที่ไม่มีโครงสร้างนั่นน่ะ หลายคนชอบเล่นเกมจับผิดครับ หลายคนพยายามค้นหาแรงจูงใจ จากผู้สมัครงานเนี่ยโดยการตั้งคำถามหลอกล่อนะครับ ซึ่งก็ไม่มั่นใจว่าที่ตั้งคำถามมาแบบนั้นน่ะมีแนวทางในการวิเคราะห์คำตอบอย่างไร หรือเข้าใจเจตนาจริงๆของเทคนิควิธีที่จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์หรือเปล่านะฮะ แน่นอนครับถ้าท่านจะตั้งคำถามสัมภาษณ์โดยใช้องค์ความรู้ทางจิตวิทยาเนี่ยมาทำการสัมภาษณ์ผู้สมัครงานยกตัวอย่างเช่นใช้เทคนิค Threat Interview เนี่ย ท่านก็ต้องเข้าใจสักนิดนึงว่า Threat Interview มันเป็นประมาณไหนนะครับ และมันแปลความคำตอบของผู้สมัครงาน มาเทียบกับสิ่งที่เราต้องการได้อย่างไรนะครับ แต่ว่า มันคงจะมีผู้สัมภาษณ์งานโดยเฉพาะที่เป็น Line Manager นะครับ หากไม่ใช่นักจิตวิทยานะ หรือมีความชัดเจนในการสัมภาษณ์เนี่ยไม่มากนักนะครับ ดังนั้น การตั้งคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็มุ่งค้นหาแรงจูงใจที่เป็นเรื่องทางจิตวิทยาเบื้องหลังการแสดงพฤติกรรมอะไรต่างๆของผู้สมัครงานในอดีตอยู่แล้วนะครับ แต่มันเข้าใจง่ายกว่า มันมีโครงสร้างที่ชัดเจนมากกว่า การทำตามจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยากเย็นเกินไปนักนั่นเองนะฮะ เรื่องที่เจ็ดครับ คำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ยจะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันเพราะได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับ และใช้ประเมินเจาะจงสำหรับตำแหน่งงานเท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้ามีสิบตำแหน่งก็คงต้องมีแนวโครงสร้างที่อาจจะสิบลักษณะ หรือมีโครงสร้างคำถาม ที่มันอาจจะเหมือนกันอยู่บ้าง แต่รวมแล้วก็ได้สักเจ็ดหรือแปดลักษณะก็เป็นไปได้นะครับ เพราะมันมุ่งเจาะจงไปที่ การสัมภาษณ์ในรายตำแหน่งงานเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้คำตอบง่ายนิดเดียวครับ เพราะว่า แต่ละตำแหน่งงานเนี่ยก็จะมีความรู้ ก็จะมีทักษะ หรือก็จะมีรายการพฤติกรรมการทำงานที่ต้องการแตกต่างกันไปบ้างนะครับ บางตำแหน่งก็อาจจะมีเหมือนกัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าตำแหน่งที่ต่างฟังก์ชันกันเลย ก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันไปเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้น คำถามสัมภาษณ์มันจึงเจาะจงลงไปตามลักษณะที่ต้องการตาม ตำแหน่งงานเลย มันจึงมีแบบประเมินอยู่ได้หลายแบบ คราวนี้แบบประเมินผลสัมภาษณ์ที่เรานิยมใช้กันแบบที่ประเมินกันแบบนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใด มีกี่สิบตำแหน่งในองค์กร มีกี่ร้อยตำแหน่งในองค์กร ก็ประเมินแบบนี้แหละ มันจึงเป็นแบบประเมินผลสัมภาษณ์ที่มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ช่วยตอบโจทย์ให้เราเลือกคนที่เราอยากได้จริงๆนะครับ เรื่องที่แปดครับ การสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมเนี่ยเป็นเป็นการสัมภาษณ์ที่มีต้องมีการวางแผนที่รัดกุมเนาะเพราะต้องมีการทำ list ข้อคำถามสัมภาษณ์นะครับ มีการกำหนดกรอบในการประเมินทักษะและพฤติกรรมไว้ตั้งแต่แรกให้เป็นมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นการตั้งคำถามสัมภาษณ์จะไม่พริ้วมากอะเพราะจะมี pattern ชัดเจน แน่นอน ข้อต่อไปครับมันช่วยให้ท่านประหยัดเวลา และช่วยให้ท่านลดข้อผิดพลาด จากการคัดเลือกคน ช่วยลดอัตราการลาออกของพนักงาน เพราะท่านจะได้คนที่มันตรงตามความต้องการของท่านมากขึ้นเป็นลำดับนะครับ แน่นอนอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ มันช่วยท่านประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมในการสรรหาและคัดเลือก ผู้สมัครงาน นั่นเองนะฮะ และเรื่องสุดท้ายครับ การประเมินผลสัมภาษณ์ การตั้งคำถามสัมภาษณ์ โดยเทคนิควิธีการเชิงพฤติกรรมเนี่ยนะฮะ มันมีประสิทธิผลและมันเป็นธรรมครับ โดยเฉพาะในวิธีการที่เราจะสัมภาษณ์เนี่ย เขาก็นิยมกันทำแบบสัมภาษณ์รูปแบบคณะกรรมการนะครับ คือ มีผู้สัมภาษณ์หลายๆคนมาช่วยกันกลั่นกรองผู้สมัครงาน ก็จะทำให้การคัดเลือกผู้สมัครงานมีความรอบคอบมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ เมื่อมีการเตรียมความพร้อมที่ดีก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ ก็จะคุมเวลาในการสัมภาษณ์แล้วก็เจาะจงในการสัมภาษณ์ได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้น การสรรหาคัดเลือกก็จะเป็นธรรมมีความเที่ยงตรงมากขึ้น นั่นแหละครับคือสิบเรื่องที่เป็นข้อดีของการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม และเป็นเหตุผลที่ทำให้ หลายองค์กรนะครับ ปรับรูปแบบการสัมภาษณ์หลักมาเป็นการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม ที่บอกว่าเป็นการสัมภาษณ์หลักเนี่ย ก็เนื่องจากว่าการสัมภาษณ์แบบอื่นนะครับ คือการสัมภาษณ์แบบ conversational interview หรือว่าการสัมภาษณ์แบบ situational interview ที่เป็นการถามโดยสมมติสถานการณ์ในอนาคตขึ้นมาเนี่ย มันก็ยังถามได้อยู่ครับ แต่ก็มีคำแนะนำแบบที่คุยให้ฟังไปหลาย episode นะครับ คือฟังไว้เป็นข้อมูลประกอบเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าจะฟังให้เป็น สาระหลักเอามาประกอบการตัดสินใจคัดเลือกผู้สมัครงานเนี่ยคงต้องใช้เทคนิคการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม หรือถ้าองค์กรใดที่ ใช้ competency ท่านก็ใช้การตั้งคำถามสัมภาษณ์แบบที่เรียกว่า competency based interview ไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวใน episode ถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่า competency based interview เนี่ยมันเป็นประมาณไหนอย่างไรนะฮะ ในตอนย่อยที่สองเนี่ยก็จะขอจบลงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ